อ่ะเรามาดูความโก่งนะของฝาสูบของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ว่ามันโก่งขนาดไหนอ่ะอันนี้คือเครื่องแบบเย็นๆเลยนะ คือยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยจับได้เลยนะไม่ได้ร้อนเลยเนี่ยนะ คือเย็นๆเลยนะฮะเย็นๆเลยเนี่ย ยังไม่ได้สตาร์ทไปไหนแต่ฝาสูบมันโก่งหนักมากอ่ะให้ดูที่ตัว ถังพักน้ำตัดเครื่อง เนี่ยดูดิ เนี่ยเนี่ยมันโก่งขนาดไหนเนี่ยคิดดูเอานะคิดดูเอา นี่การสตาร์ทเครื่องเฉยๆนะ นะน้ำมันก็ดันออกมาแบบนี้เลยนะเป็นน้ำน้ำพุเลยนะเป็นน้ำพุเลย นะครับผม น้ำดันมากขนาดนี้เลยฝาสูบมันโก่งหนักมากเลยเนี่ยผมว่าฝาสูบรุ่นนี้น่าจะใช้งานไม่ได้นะใช้งานไม่ได้แน่นอน นะฮะ มันใช้งานไม่ได้แน่นอนถ้ามันจะโก่งมากขนาดนี้นะมีลมดันขนาดนี้นะฮะ อันนี้เครื่องเย็นๆเลยนะเนี่ยเครื่องเย็นๆเลยเนี่ย ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยสตาร์ทตอนเช้านี่เลยเนี่ยมันก็ดันน้ำมันก็ดันขนาดนี้แล้วนะดันขนาดนี้แล้วดูเลย ปุดปุดปุดเดือดเป็น น้ำเดือดเลยทั้งทั้งที่น้ำก็ไม่ได้ร้อนเลยเนี่ยน้ำเย็นๆเลย คือน้ำเย็นๆเลยเนี่ยเนี่ยน้ำเย็นๆเลยเนี่ยเย็นๆเลยเนี่ยเอานิ้วจุ่มได้เลยเนี่ย แต่ที่มันเป็นอาการแบบนี้เนื่องจากตัวฝาสูบมันโก่งนะฝาสูบมันโก่งมันมีอากาศเข้าไปในระบบได้นั่นเองมันก็เลยไปเป็นลมมาดันแบบนี้เหมือนเหมือนน้ำเดือดแต่จริงๆน้ำไม่ได้เดือดเนี่ยเนี่ยเอานิ้วจิ้มได้เลยเนี่ยเนี่ย นิ้วจิ้มได้เลยเนี่ย เย็นๆเลยเนี่ยน้ำเย็นๆเลยเนี่ย ก็คือสรุปว่ายังไง Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคันนี้เครื่อง สองจุดสอง คันนี้ยังไงก็น่าจะมาจากกรณีฝาสูบมันโก่งแน่นอนนะจาก สภาพที่เราเห็นนะ อ่าสตาร์ทเครื่องกับน้ำไปดันที่ถังพักน้ำปุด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 ยังกับน้ำเดือดทั้งทั้งที่รถเพิ่งติดตอนเช้านี่เลยเครื่องยังเย็นอยู่เลยเนี่ยเนี่ยยังเย็นอยู่เลยนะฮะ สตาร์ทมาก็อากาศไปดันที่ถังพักน้ำผุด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 แล้วก็ตัวท่อน้ำนี่แข็งปักเลยนะตอนที่เครื่องยนต์ติดอยู่เนี่ยแต่พอระดับเครื่องปล่อยลมที่ตัวถังพักน้ำออกตอนนี้ท่อก็นิ่มเนี่ยบีบได้แล้วนะคาดว่าน่าจะฝาสูบโก่งแน่นอนยังไงคันนี้ก็ต้องได้รื้อเครื่องดูนะได้รื้อเครื่องดูนะว่ามีความเสียหายมากน้อยขนาดไหนฝาสูบที่โก่ง โก่งมากจนถึงขนาดใช้งานไม่ได้เลยหรือเปล่าแต่ผมคาดว่า น่าจะใช้งานไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันดันมากขนาดนี้นะขนาดติดเครื่องตอนเช้าที่รถยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยติด ตอนเช้าเลยเครื่องยังเย็นๆเนี่ยมันยังดันขนาดนี้แสดงว่าฝาสูบอ่ารถคันนี้น่าจะโก่งมากๆนะโก่งมากๆเลยนะฮะ โก่งจนขับไม่ได้เอาง่ายๆเนี่ยแล้วเครื่องก็ตัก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 เลยคือมันมีน้ำลงไปในหัวลูกสูบเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ามีน้ำใน ลงไปในหัวลูกสูบเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็ เราก็จะมาทำการนะยกเครื่องออกมาดูหรือผ่าดูว่ามีความเสียหายมากน้อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาติดตามรับชม